ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายอจัยหยุดนิ่งนิ่งไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจะง่ง่ายไปจนในกลางท้องของเรา ตรงไหนก็ได้ในกลางท้องด้วยเราก็นึกว่าตรงนั้นแหละคือฐานที่เจ็ดอย่าไปกังวลกับฐานที่เจ็ดมากเกินไปแต่ต้องให้รู้จักเอาไว้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ในแง่งการปฏิบัติจริงๆการหลับตาสบายหยุดใจไว้ในกลางกาย นิ่งนิ่งใช้ใช้จะนึกเป็นภาพองค์พระหรือดวงแก้วก็ได้หรือวางใจนิ่งนิ่งนิ่งกลางท้องแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายลงไปตรงนี้ต้องฝึกกันให้ได้ ไปทุกวันเลยอย่าให้ขาดในความสม่ำเสมอที่ว่าเอาไว้นี่แหละสำคัญจะทำให้เราค่อยๆเรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องมันจะค่อยๆปรับไปใจเราก็จะถูกบ่มบ่มอินทรีย์ให้มันแก่รอบขึ้น แก่กลากกันไปเรื่อยๆคือใจจะค่อยๆคุ้นกับศูนย์กลางกายกับกลางท้องมากขึ้นจะค่อยๆคุ้นไปแล้วก็อยู่กับเนื้อกับตัวเราได้มากขึ้นกว่าเดิมนานขึ้นเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆใหม่ๆมันก็ ไม่คุ้นเคยไม่คุ้นกับการนึกอย่างนี้ในกลางท้องแต่พอ,พอทำบ่อยๆวัาก็จะค่อยๆง่ายขึ้นชำนาญขึ้นชำนาญข,ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ต้องจับหลักให้ได้ว่าหยุดนะเป็นตัวสำเร็จหยุดกับนิ่ง เป็นตัวสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องการตรงนี้หยุดกับนิ่งเฉยๆไม่ว่าจะมืดหรือสว่างก็ตามหมายความว่าเวลาเราหลับตาไปแล้วมันมืดอย่างนี้เราก็จะไปทุกข์ใจอย่าไปลำคาญว่าทำไมมัน มืดอย่างนี้แล้วอย่าไปกังวลกลัวว่าเรานั่งแล้วมันจะไม่สว่างแล้วก็จะคิดเลยเถิดว่าชาตินี้เราคงไม่ได้บ้างนี่น,นมันไม่นิ่งแล้วถ้านิ่งเนี่ยมันจะไม่มีความคิดมันจะปลอดความคิดเพราะฉะนั้นมืดเราก็ต้องถือว่าเวลาหลับตาแล้ว ความมืดคือสหาหิลกระเลอของเราเป็นมิตรของเราเมือนเรานั่งอยู่กลางความมืดในกลางแจ้งในบันเดินมืดเมื่อเราคุ้นกับความมืดเดี๋ยวเราจะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าปรากฏเกิดขึ้นนธรรมลักษณะอย่างนั้น นิ่งๆไม่ว่ามืดหรือสว่างที้นี่พอเรานิ่งหนักเข้าเพราะถูกส่วนทำถูกวิธีเข้ามันก็สว่างขึ้นเพราะสว่างขึ้นก็จะไปตื่นเต้นกับมันอจะไปตกใจอจะไปตื่นเต้นอจะไปดีใจจนเกินไปเงิน วอกใจตื่นเต้นดีใจเกินไปเดี๋ยวมันก็มามือดอีกแล้วมาลีสลัวไปเพราะนั้นจะมืดหรือสว่างก็ตามเราก็ต้องหยุดนิ่งเฉยๆต้องเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะลุกนะทาไมเข้าใจตรงนี้เดี๋ยวทำไม่ถูกวิธี ถ้ามืดแล้วเรากลุ่มมันก็ยิ่งมืดยิ่งมืดหนักกับไอีกเดี๋ยวก็จะยิ่งเบือ่อถ้าสว่างแล้วไปตื่นเต้นดีใจอ้าวกลับมามือดอีกเดี๋ยวเราก็จะเสียได้ถ้าเสียดจก็จะโหยหาอยากได้ความสว่างหวนคืนมายิ่งอยากก็ยิ่งยากอยากเพิ่มไปเรื่อยๆในสุขก็เบืออ่อกันแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะฟังผ่านจะมืดหรือสว่างก็ตามเรามีหน้าที่คือหยุดกับนิ่งอย่างเดียวเหมือนคนมีอารมณ์เดียวหรือไร้อารมณ์นิ่งๆทีนี้พอนิ่งไปนานๆเข้าบางคนก็ ภาพมันไม่เกิดแต่รู้สึกสบายคือตัวมันโลง่งตัวโล่งโปร่งเบาสบายไม่ฟุ้งความคิดอื่นไม่มาข้าแแรกเลยที่เป็นความคิดหยาบๆแต่ภาพมันไม่เกิดพอเราเลิกนั่งไปฟังเพื่อนวงบุญของเราเพื่อนนักเรียนด้ยวยกัน เ,เขาไล่ฟังกัว่าเขาเห็นภาพพอเราฟังเราก็กลุ้มว่าเอ๊ะเรานั่งก็ไม่ได้ฟุ้งเลยแถมสบายด้วยตัวโล่งโปรโ่งเบาสบายแต่ไม่เห็นพอไม่เห็นก็จะมีความคิดว่าเอ๊ะนิ่งอย่างนี้ทำไมมันไม่เห็นมันน่าจะเห็นแต่มันไม่เห็นเห็นไหมจ้า พอใจมัไปคิดอย่างนี้มันก็ถอยมาหยาบอีกมันก็มานับหนึ่งใหม่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ไม่เห็นภาพแต่ไม่ฟุง้งหยาบเราก็ไม่ควรฟุ้งละเอียดก็คือก็ตั้องทำหยุดกันนิ่งเฉยๆที่พอเราทำหยุดนิ่งเฉยๆฉป็นระดับหนึ่งเข้า ควาสว่างเกิดภาพเกิดโอ้ภาพเป็นดวงเกิดทีเดียวเป็นองค์พระมังดวงมังก็ปลืม้มตื่นเต้นดีใจพอดีใจหายไปอีกแล้วหายไปอีกแล้วพอหายไปอีกก็เสียดาย นั่งครั้งต่อไปก็อยากจะเห็นเหมือนเดิมแต่ว่าความอยากที่จะเห็นน่มันเดินหน้าภาวนามันตามหลังมันก็ไปไม่ถึงจุดนั้นสักทีมันก็ไม่เห็นภาพอีกไม่เห็นดวงไม่เห็นองค์พระเพราะฉนั้นจึงให้ทำเฉยเฉยแม้เห็นภาพก็ทัองเฉยเฉยทีนี้พอเห็นภาพไปในระดับหนึ่ง เห็นบ่อยเข้าเพราะเราเฉยบ่อยเข้าแต่ว่ามันเป็นความเฉยที่มยังไม่สมบูรณ์ร้อร์ซมันเฉยในระดับสมบูรณ์9ก็ก็ไม่มีภาพอะไรใหม่ให้ดูมีแต่ดวงเดิมองค์พระเดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพอเราเลิกนั่งแล้วก็มาฟังเพื่อน นักเรียนพูดพโอ้องค์พระขายายมีผุดผ่านไว้เยอะแยะเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นอย่างนั้นบังเห็นแต่องค์พระเฉยๆดวงเฉยๆมันก็พยายามเร่งเลยแหวกดนันๆจะเข้ากลางดวงจะเข้ากลางองค์พระยิ่งแหวกยิ่งแหวกก็ยิ่งแวบหาย ك, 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 ไ,ปไปเลย ยิ่งดันจะเข้ากลางยิ่งเด้งออกมาอีกเพราะฉะนั้นทึงบอกว่าให้ดูเฉยๆให้ดูหยุดกันนิ่งเฉยๆเพราะเรานิ่งถูกส่วนอาคติมากันใหญ่มาเยอะแยะเพราะมาเยอะแยะเอาความสงสัยมาอีกแล้วแเรา,าไปได้ยินเพื่อนนักเรียนด้วยกัน นั่งมาสิบปีแล้วก็ไม่เห็นแต่เราเออทำไมเราเห็นขนาดนี้สงสัยเราจะคิดไปเองมั้งถึงได้เห็นง่ายอย่างเนี้ยือง่ายจนสงสัยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงให้ดูเฉยๆสงสัยว่าคิดไปเองหรือว่ามันไม่ใช่เพราะว่าธรรม ลึกซึ้งมันต้องยากยากเชื่อมัน่นอย่างนั้นลึกซึ้งต้องเข้าถึงยากแต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นถ้าทำถูกวิธีแม้ลึกซึ้งก็เข้าถึงง่ายดังนั้นเนี่ยจึงบอกว่าจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามให้หยุดกระนิ่งเฉยๆอย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็มีคำของพระเดชพระคุณหลวงปูม่มาลองรับอีกท่านบอกว่าหยุดอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอระหันต์ก็แปลว,ว่าก็ไม่ต้องทำอะไรที่นอหน้วยอยากหยุดจะไปบีบไปเข้นจะไปกํากับมันเลยว่าจะไปแหวกไปดนไปันไปรุนไปเล่งไปเพ่งไปจ้องอะไรมาไม่ได้ทั้งนั้น ก็มันผิดหลักวิชาหลักวิชาพระเดียพรกคุณหนึ่งบอกอยู่แล้วยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอระหันต์ง่ายขนาดนี้แล้วไม่เห็นจะต้องไปค้นอะไรอีกแค่คว้าตามที่ประเดชพวะคุณหลวงปู่บอกกรจะเข้าถึงกันคือทำเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องอยาก ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ความจริงมันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเอาอะไรมาลกลุงหลังแค่หยุดนิ่งเช้ใช้สบายสบายเดี๋ยวเราก็จะเห็นเป็นขั้นเป็นตอนกันไปเรือร่อยๆฝึกอย่างนี้ไปที่นี้พอบางคนก็ททำไปได้ในระดับหนึ่ง จริงจรแล้วจิตมันยังหยุดไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันหยุดระดับหนึ่งก็เห็นภาพอ,าอะไรต่างๆแย่ๆดูแลแ้วคล้ายกับสิบแปดกายคล้ายสิบแปดกายตรงนี้ซึ่งมันละเอียดอ่อนได้ยินได้ฟังเรื่องนรกสวรรค์ ก <S an> ็อยากจะไปเรียนรู้บ้างแต่เรียนรู้ด้วยตัวเองเ,เข้าใจว่าในระดับนี้เนะี่ยไปเรียนรู้ได้ซึ่งความจริงมันยังไม่ใช่แม้หยุดได้ร้อยเปอร์เ็์แล้วยังต้องหยุดในหยุดไม่ซ้ำที่ไปอีกคือจากร้อยเปอร์เซ็นตเป็นพันเปอร์เซ็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเปอร์เซมันยังมีสิ่งที่จะต้องศึกษากันอีกเยอะ ดังนั้นเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนในระดับที่เราจะไปศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมเอาวธรรมตรงนี้ให้มันคล่องซะก่อนให้มันชัดเจนแจม่มแจ้งให้มันแจ่มจริงๆเลยแล้วเราก็จะค่อยๆหายสงสัยไปทีละเล็กทีละน้อยบรารมีก็จะถูกบ่มไปเรื่อยๆ ญาณก็ถูกบ่มไปเรื่อยๆบ่มญาณบ่มบารมีเติมความบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆมันต้องถึงจุดๆหนึ่งนั่นแหละทึงจะไปศึกษาวิชาธรรมกายได้แต่ต้องทำไปเป็นขั้นเป็นตอนมันไปตามแบบฝึกหัดหรือบทเรียนที่ให้เอาไวน้กะ็ค่อยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแล้วก็จะทําได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถึงขั้นไหนแล้วก็หยุดไปเรื่อยนิ่งไปเรื่อยมีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไปดูไปอย่างสบายๆไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิน้นเราวิชาวงพระสัมมาสมัมพุทธเจ้านะ่นความรู้ทั้งคู่กับความสุขคืต้องมีความสุขมีสบายมีความบริสุทธิ ความารู้ก็ค่อยๆรู้ไปเรื่อยทีละเล็กทีละน้อยก็ทั้งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นไปตามลำดับอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฝึกกันเพราะมันเป็นกิจที่แท้จริงงานที่แท้จริงของเราที่เราเด็กมาเกิดเป็นมนุษย์และก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราซะด้วย เป็นมหากคตากุศลเป็นบุญของเราบุญใหญ่ด้วยไม่ใช่บุญเล็กๆเ,เพรา่าเป็นบุญที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ใช่เป็นบุญแค่กามา,าจรอยวรยินกิกามาพบเป็นบุญที่สูงขึ้นแล้วก็ที่สําคัญเราเกิดมาเนี่ยถึงแม้ว่ายังไม่รู้ว่า นิพพานเป็นเป้าหมายแต่เราก็อยากจะได้ความสุขอยากมีชีวิตอย่างเป็นสุขนั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขจะอยู่แห่งหนทาบลในก็เป็นสุขหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขความสุขคือยอดปรารถนาของเราทีนี้จะเข้าถึงความสุขอย่างนี้ได้แล้วก็มันต้องหยุดกันนิ่ง อีกนั่นแหละนัตถิสันติปรังสุขขังสุขเออนมันนอกจากใจหยุดใจนิ่งเนี่ยไม่มีไม่ว่าสุขจากการสแสวงหาทรัพย์มีทรัพย์ได้ใช้ใจทรัพย์ไม่มีหนี้ประกอบการงานไม่มีโทษมันก็เป็นสุขแบบโลกโลก จะไปดริง้งไปดื่มไปดูดไปดูอะไรกันแล้วแต่ไปฟังไปเที่ยวมันก็สุขน้อยแต่ทุกมันมากคือมันสุขไม่จริงแล้วก็แคบไม่ค่อยกว้างมันมักจะมีความหายนะครอบงำเราอยู่ในตัว แต่ถ้าหยุดกันนิ่งนี่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรือทำอะไรเลยแต่เป็นสุขที่เป็นอิสระกว้างพะยายเบาเนื้อเบาตัวกายเบาใจเบาสบายเป็นเกลี้ยงเกลาเพราะฉะนั้นหยุดนี่ก็เป็นทางมาแห่งความสุข นอกจากเป็นทางมาแห่งบุญและเป็นทางไปสู่อยันรนิพพานจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้มันสม่ำเสมอและบุญนอกจะเกิดขึ้นกับตัวของเราแล้วยังพลอยไปถึงพ่อแม่บรรพบุพร,บรุษบุษปการีหมู่ญาติของเราทั้งมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วโดยเฉพาะละโลกไปแล้วนีย มันทำบุญอะไรไม่ได้ก็ต้องหวังได้บุญจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ทำและอุทิศไปให้ยุดนี่แหละเป็นทางมาแห่งบุญทางหนึ่งนอกเหนือจากทานบารมีกับศีลบารมีที่จะทำให้บรรพบรุษบุปการลีมูญ,ญาติดังกล่าว มีส่วนแห่งบุญนี้เราก็จะระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำอธิษฐานจิตเป็นผังสำเร็จของเราและอุทิศส่วนบุญกุศลไปยังบรรพบุรุษบุพกาลีญาติสนิทพิสหายสัมพันธชนที่ละโลกไปแล้วจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ให้บุญนี้ไปถึงท่านเหล่านั้นภูมิไหนที่โดยกำลังเรามันไปไม่ถึงก็ต้องกราบพระทานนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่านนำบุญไปให้โดยวิธีการพิเศษเอาไปให้ทุกมากก็จะได้ทุกน้อยทุกน้อยก็จะได้ผลทุก สุขน้อยก็จะได้สุขมากสุขมากก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วใครจะเป็นคู่กรรมคู่เวรของเราที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาพลาดพลัง้งล่วงเกินเขาโดยกายโดยวาจาโดยใจในยามที่อกุศลเขาสิงจิตมันขับไปสร้างกรรมแล้วมันก็มีวิบาก ูกเวรกันมาหรือเป็นวิบากกรรมของเรามาเราก็จะได้เอาบุญนี้นะอุทิศไปให้ให้กรรมนั้นเป็นโหสิกรรมไปไม่ต้องจองเวรไม่ต้องผูกเวรกันแล้วก็แบ่งบุญแบ่งปันไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขเลิกเบียดเบียนกันให้มีดวงตาเห็นธรรมให้พ้นจากความทุกขทรมานทุกมากมาทุกน้อยทุกน้อยให้มาพ้นทุกสุขน้อยก็ให้มาสุขมากสุกมากแล้วใครมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ ไอ้ลูกทุกคนเอาใจหยุดนิ่งนิ่งอย่างสบายเบาเบาให้สบายสบายนิ่งนิ่งนุนม่มนุ่มละมุนละไมมีสติกับสบายให้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆสติสบายสม่ำเสมอใจเราจะได้ใสใส เนื่งจากเป้าหมายเราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันมันยังยาวไกลการจะเดินทางไปโดยปราศจากบุญกุศลจะทำให้การสร้างบารมีลำบากเราจะต้องมีความพร้อมผัวชาตินี้หรือชาติไหนๆใน,นหลายๆชาติที่ผ่านมาต้องสมบูรณ์ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาบกสัสเสริญสุขมรรคผลนิพาพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็ให้รละลึกชาติได้เห็นนรรมะตั้งแต่ยังเยาว์วัยสร้างบาร,รมีความดีกันตั้งแต่เกิดเลยไปทุกอนุเนิรีจนกระทั่งหมดอายุขัยกันไปทุกชาติก่อจะถึงจุดหมายปลายทางอย่างนั้นแหละ ต้องมันสั่งสมบุญกันอย่างนี้แล้วก็ใจนิ่งนิ่งนุง่มน,นสบายสบาวางเบาเบาตั้งวางอย่างสบายสบายใจใจใสใสพอมันเข้าถึงข้างในแล้วเนะี่ยถึงพรัตนาตรายในตัวแล้วนะ นิสัยอยากเด่นอยากดังอะไรมันก็จะหมดไปเรื่อยเรอยหรือถ้าอยากดีอย่างเดียวอยากได้บุญเยอะๆไม่ได้ยินดียินร้ายในโลกธรรมต่างๆอยากจะมุ่งไปสู่ภายในศึกษาความรู้ภายในไปเรื่อยๆอยากมีความรู้เพิ่มอยากได้ความดีเพิ่ม อยากได้ความบริสุทธิ์เพิ่มอยากได้บุญเพิ่มกันไปเรื่อยๆอย่างอื่นมันก็เฉยๆลงไปเรื่อยๆอันนี้คือข้อสังเกตตัวของเรามันจะดีไปเรื่อยๆใสไปอยากศึกษาวิชาสามเป็นอย่างไรวิชาแปดอะไรต่างๆพวกนั้น โดยที่สุดวิชาทำอาสวะให้สิ้นเน่ยอาสวะมันคือเครื่องมักดองใจเราความโลภความโกรธความหลงเป็นอย่างไรมันทำให้เราอยากจะรู้ว่าทำไมมันถึงมีฤทธิ์มากบ,าบังคับข้ามชาติได้นและก็นับชาติไม่ท้วนเลยลักษณะมันเป็นอย่างไร มันเข้ามาอย่างไรเนี่ยมาหุ้มมาเคลือบมาเอิบอาบเสริมทราบปนเป็นโซมจอนลอยใส่ถ้าถ่ายมินจากี่ลุกเราอย่างไรเราก็อยากจะรู้กันไปเราก็อยากจะรู้ว่าใครแ่ละเป็นคนผลิตอาสวะกิเลสเหล่านี้มามักดองแช่อิ่มไปเนี่ย ใครมีวัตถุประสงค์อย่างไรทำไมต้องปเป็นเราหรือชาวโลกหรือสรพสัตว์ทั้งหลายมันก็มีสิ่งน่าจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆและใครนั้นเขาอยู่ที่ไหนที่อยู่ของเขามันเป็นอย่างไรทำไมต้องคิดอย่างนี้มันก็จะค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปสาวกันไป มันก็มีรถมีชาติในการศึกษาเขาเรียกว่ารสแห่งธรรมมีรถมีชาติอร่อยสนุกสนานเบิกบานเราก็จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเอยเป็นความเข้าใจที่เมื่อหันมามองชาวโลกแล้วมันจะแตกต่างกันชาวโลกเข้าใจอย่างเราเข้าใจกันไปอีกอย่างหนึ่ง ชาวโลกเขาจะยังไงเขาก็สแสวงหายอย่างนั้นเราก็จะอย่างไรเราก็จะสแสวงหาไปอีกอย่างหนึง่งแม้ก็จะค่อยๆสาวไปเรื่อยๆศึกษาไปด้วยหยุดกันนิ่งนี่แหละเพราะฉะนั้นหยุดกันนิ่งนี่สาคัญหยุดให้ได้นะลูกนะหยุดนิ่งๆกัน